โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเสี่ยสายปั่นในวันนี้เรามาอยู่กันในส่วนของ พี จี กันในเกม Fortune Tiger นะนั้นหรือว่าเกมเจ้าเสือนั่นเองเนาะ ใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ใครสนใจนะลิงก์อยู่ใต้ description ก็ลองตามมาได้เลย ทุน ห้าพัน ครับ จัดไป เปิด bet ร้อยกันไปเลย เปิด bet ร้อยกันไปเลย กะว่าเอาแบบเอารวยอะ <laughs> กะมาเอารวยเลยครับ เดิน bet ร้อยไปหนึ่งที big win ไปดิครับผม ก็ big win ไปดิครับผม big win ไปก่อนหนึ่งที โอ้เย่ยังไง เอาโดดเฉยเลยอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบจีครับ เต็มจอไปทิ้งก่อน เต็มจอไปทีไป เออ เรียบร้อย สามร้อยคูณสิบก็เรียบร้อยไปสิคลาช อ้อ เย่ แบม แค่ส้มเต็มจอก็อื้ออึงแล้ว แค่ส้มเต็มจอก็อื้ออึงแล้ว เออ ยังไม่สาแก่ใจ เอา ยังไม่สาแก่ใจครับ เรามาห้าพันจะออกเจ็ดพันไม่ได้ อีกสักหน่อย ขออีกสักโดดหนึ่งเถอะนะ อีกสักโดดหนึ่งได้ไหม โยนไหม ซอง โยนซองมาทิ้ง ขออีกสักโยนหนึ่งเถอะนะ ไปคืนร้อยห้าสิบไปดิ ขอสักหมื่นหนึ่งอะหรือไม่ก็โยนสักทีไหม ยัง ยังไม่สาแก่ใจ ยังไม่โยนอีก ต้องให้หมดตูดก่อนใช่ไหมจัดไป ขึ้นสองร้อยห้าสิบซะเลยด้วยความโมโห ชักช้าลีลาเหลือเกิน เฮ้ย Oh no! ไม่โยนโอ้โหเอ้ย เอาเรียบร้อย ได้ประทัดซะด้วย ประทัดซะด้วย ขอแค่เต็มจอ เอาเรียบร้อย เฮ้ยพันสองห้าสิบคูณสิบ <laughs> เหลือสองร้อยสุดท้าย เย้ ไปเข้าไปดีครับผม โอ้ยโคตรไว โอ้โหสวยๆกันไป สวยๆกันไป โอ้โหเรามาห้าพันนะฮะ นั่นแน่ โอเค ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเนาะใครสนใจก็เนี่ยแหละครับผมลิงก์อยู่ใต้ description นะครับลองตามมาตามมาโดยก็ดูได้เลยเนาะ ไวมากครับแป๊บเดียวเองเห็นไหม ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ก็คามุยเลยนะครับผมบ๊ายบาย